สวัสดีวันที่สิบตุลาสองห้าหกเจ็ดครับ uaichaiน้ำอ้อยคั้นสดหรือเกษตรบ้านแท่นนะครับก็นำพาพี่น้องมา ทำเกษตรครับที่ทุ่งนาคนน้อยแปลงนี้นะครับที่เราเคยมาทำคลิปไว้หลายหลายคลิปนะครับแล้วก็คลิปที่เราปลูกกล้วยกันเนี่ยนะครับนี่ปลูกกล้วยแล้ววันนี้ให้รถไถมา ไถที่ให้นะครับพร้อมกับที่เราจะปลูกอ้อยนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบที่เราจัดเตรียมมานะครับคลิปที่แล้วก็ทำให้เห็นแล้วนะครับนี่ โอ้สวยงามนะครับราก รากพร้อมปลูกเลยนะครับนี่ อู้รากสุดยอดเลย คือ ตอนนี้ พร้อมปลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอ้แต่ละแต่ละท่อน อลังการมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกเลยนะครับ นี่นะครับให้รถไถไถแล้ว ก็ ไม่รอรีครับ เดี๋ยวเอาถ่ายใส่ตะกร้านี้แบกไปนะครับเดี๋ยวแบกไปไม่หมดแน่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายใส่ตะกร้านี้นะครับ แบกไปไม่หมด นี่นะครับ โอ้ราก รากสุดยอดเลย ก็จะแบ่งไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับพอจะแบกไหวนะครับ อ่ะพี่น้องดูนะครับโอ้ยราก มันไม่เกิดให้มันรู้ไปสิคันนี้ นี่นะครับ โอ้อลังการมาก ก็พร้อมปลูกแล้วนะครับ แบ่งไปอย่างละครึ่งนะครับเพราะว่าผมยกดูแล้วเมื่อเช้านี้ยกแทบไม่ขึ้นเลย หนักมาก แบ่งไปอย่างละครึ่ง นี่แบ่งสองรอบเอา ให้รถไถไถให้แล้วทีนี้รถไถว่า ปั่นก็จะปั่นไม่ไหวนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะปลูกเป็น เอ่อเป็นเกษตรเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามีเวลาก็จะมาทำร้านค้าตรงนี้นะครับ ยกเอ่อ เพื่อเราจะ ขายอ้อยคั้นสดนะครับ โอ้ราก นี่นะครับ คือไม่ต้องเอาผ้าคลุมแล้วครับอัดไปเลยอัดไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วน้ำรดนะเขาจะขึ้นมาเองนะครับเนี่ย จะความชื้นก็จะขึ้นมาเอง นี่นะครับ อ่าไปเดี๋ยวยกขึ้นบ่าก่อนนะครับตอนนี้ขึ้นบ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไป ไปที่เราจะปลูกเลยนะครับ อันนี้ก็ กล้วยนะครับที่เราปลูกไว้เจ็ดสิบต้นนะครับ นะครับเดี๋ยวให้รถไถไถเขาลงให้ นะครับ ก็ ไอไปปลูกแปลงที่ที่ที่เราปลูกไว้นั่นแหละครับทีนี้มันไม่ขึ้น ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ขึ้นไม่เต็มที่แล้วเขาจะทนความร้อนไม่ไหว นะครับ โอ้ นี่นะครับ ดินก็สวยงาม นี่จะปลูกตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เลย นี่นะครับ เนี่ยเราปลูกไว้แล้วนะครับแต่ว่า มันขึ้นมันขึ้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อ้อยที่รถไถเบิกขึ้นมานะครับเนี่ย เราจะขึ้นไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวปลูกใหม่ นี่นะครับ นี่ปลูกใหม่ ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น อ่ะ อันนี้ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยคอกไว้เยอะครับ ใส่ปุ๋ยคอกไว้เยอะ จริงๆแล้ว ถ้า ได้ปั่นก็จะโอเคนะครับ ก็จะสวยจะปลูกง่ายแล้วก็ ดินมันก็จะเสมอ นะครับ แต่เขาว่ายังไงล่ะจริงๆแล้วน่าจะเหมาะสำหรับการปลูกอ้อยนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะปลูก ก็ดินก็จะเก็บความชื้นไว้ได้นะครับ นี่นะครับเราก็จะขึงเอ็นปลูกกล้วยนะครับ ประมาณนี้เลย ตรงเป๊ะนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เจ็ดสิบต้นครับ ก็น้ำมีน้ำสระมีนะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำสระนะครับ อันนี้เป็นน้ำสระของ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ นี่นะ น้ำก็ลึกน่าดูเหมือนกันนะ น้ำตลอดแล้งนะครับถ้าเราไม่ได้ดูดใช้นะน้ำก็ตลอดแล้งอยู่ แต่ปีหน้าคอยดูซิว่าอาจจะ ขุดเพิ่มเติมให้มันลึกลงนะครับ ให้มันลึกลงแล้วเราจะได้ใช้น้ำได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้น้ำเยอะนะครับ ต้องขุดลงอีกนะครับ เห็นน้ำของเราก็มีนะครับเดี๋ยวดูดมาช่วยอ้อยตรงนี้นะครับ ไปนะครับไปเอาอีก หนึ่งลังนะครับ แล้วเราก็จะทำการปลูกเลย นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้รถไถ ไถให้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไถไม่เข้า เอาดินกลบ โคนอ้อยเอาไว้นะครับไถเป็นกากบาท เนี่ยแห้งแล้ว นะครับเดี๋ยวต้องเอาน้ำช่วยอยู่เลย คือสรุปแล้วเราจะต้องมาอยู่ตรงนี้ตลอดครับส่วนทุ่งนาตรงนู้น ก็ไม่น่าเป็นห่วง นะครับ เพราะว่าอยู่ใจกลางหมู่บ้านกับพี่น้องญาติญาติพี่น้องเราก็เป็นหูเป็นตาให้อยู่ นะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็มีกล้องหลายตัวนะครับ <coughs> อ่ะอยู่ติดถนนดำนะครับเส้นนางเส้นอ่า โคกยางบ้านโคกยางนะครับปากทางเส้นนางรองประคำนะครับถนนดำติดถนนดำเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวันนี้เราจะมาปลูกอ้อยกันนะครับหลังจากที่เราปลูกกล้วยเสร็จแล้วนะครับวันนี้จะมาปลูกอ้อยกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะปลูกเลยอีกหนึ่งลังนะครับที่เราถ่ายไปแล้ว นะครับให้ดูอีกนะครับนี่ รากสมบูรณ์มากนะครับ เราจะไปปลูกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ